กลับมาพบกันอีกครั้งกับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ การปะทะกันระหว่างไทยเขมรในโลกออนไลน์นะคะ ด้วยฝีมือของผู้ใหญ่หลายคน ได้โพสต์ภาพข้อความทั้งจริงและปลอมสร้างความเกลียดชัง สิ่งนี้เนี่ยกระทบต่อเด็กๆและเยาวชนค่ะ เราควรรู้ทันและโปรดระมัดระวังสิ่งนี้ เพื่อจะได้ไม่ถูกปลูกฝังแบบผิดๆ ไปติดตามวิธีการป้องกันได้เลยค่ะ จากผลสำรวจ Thailand Cyber Wellness Index ในปี 2024 ของ AIS พบว่าเด็กไทยจำนวน 6,207 คน อายุ 10-12 ปี มีพฤติกรรมเสี่ยงในโลกดิจิทัลดังนี้ค่ะ 50% รับมือ Hate Speech ไม่เป็น 43% อยู่กับหน้าจอดิจิทัลมากเกินไปจนกระทบชีวิตประจำวัน 39% มักเผลอคลิกลิงก์แปลกปลอมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ 13% ใช้เวลาบนหน้าจอมากเกินไป จนไม่พูดคุยกับคนในครอบครัว 11% เคยส่งข้อความรูปภาพวิดีโอโป๊เปลือยไปให้คนอื่น และ 10% เคยส่งข้อความหรือรูปภาพไปคุกคามบุคคลอื่น เด็กๆจำนวนมากรู้ไม่เท่าทันโลกออนไลน์ค่ะ หลายครั้งผู้ใหญ่นี่แหละที่ไปเพาะบ่มสร้างความเกลียดชัง ยิ่งในช่วงไทยเขมรนะคะ เด็กจำนวนมากแยกไม่ออกค่ะ คิดว่าหากพูดอะไรที่เลวร้ายเกี่ยวกับกัมพูชา จะสร้างความพึงพอใจให้กับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง สิ่งนี้อันตรายมากนะคะ เพราะว่าความเกลียดชังหรือว่า hate speech นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พบเห็นเป็นจำนวนมากในโลกออนไลน์ เยาวชนที่รับรู้ไปอาจจะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวต่อคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในไทย หรืออาจจะลุกลามไปยังชาวต่างชาติเพื่อนบ้านอาเซียนประเทศอื่นได้ ทั้งหมดนี้นะคะ อาจนำไปสู่การใช้ความรุนแรง กลายเป็นเหตุอาชญากรรมเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงแรกของการปะทะกัน แถมเน็ตไอดอลทั้งหลายเนี่ยที่อาศัยความขัดแย้งนี้ ปลุกระดมความเกลียดชังต่อประชาชนสัญชาติประเทศอื่น เพื่อหวังยอดไลค์หวังยอดวิว แต่ว่ามันได้สร้างผลเสียต่อสังคมไทยอย่างมากค่ะ อย่าลืมนะคะว่าโลกออนไลน์นั้นเต็มไปด้วยสารพัดข้อดีข้อเสีย ข่าวปลอมข่าวจริง บางครั้งก็แยกไม่ออกค่ะว่าคลิปจริงหรือว่า AI ก็ยิ่งสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าแก่ผู้ใหญ่ ดังนั้นการให้ลูกหลานเยาวชนได้เสพเรื่องเหล่านี้โดยไม่มีภูมิคุ้มกัน อาจทำให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อแห่งการสร้างความเกลียดชังได้ ขอให้นึกถึงภาพเด็กชายที่ยืนหัวเราะในวันที่ 6 ตุลาคม 2519 ขณะมีการแขวนคอนักศึกษากลางสนามหลวง เด็กน้อยได้หัวเราะให้กับการกระทำทารุณกรรมที่เลวร้ายสุดในประเทศ เขาถูกสร้างความเกลียดชังผ่านสื่อฝ่ายขวาจัด จนมองว่าการทำร้ายร่างกายมนุษย์และผู้เสียชีวิตคือสิ่งที่ถูกต้องในสายตาเขา ย้อนกลับมาปัจจุบันค่ะ โลกออนไลน์สามารถบ่มเพาะความเลวร้ายนี้ใส่ในตัวเด็กๆได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งอัลกอริทึมนะคะ คัดสรรภาพคลิปข้อความในอินเทอร์เน็ต สามารถทำให้เด็กคนนึงเนี่ยแสดงความก้าวร้าวต่อเพื่อนมนุษย์อย่างรุนแรง ชนิดไม่ใช่ยืนหัวเราะในความโหดร้าย แต่ยังอาจลุกมาก่อเหตุเสียเอง เพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมอย่างยิ่ง วิธีการป้องกันก็คือ ผู้ปกครองทุกคนต้องหมั่นสอนลูกสอนหลาน ดูวิธีการท่องโลกออนไลน์ของเขาให้ละเอียด ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้นะคะ แม้ว่าเราจะทะเลาะกับกัมพูชา แต่ต้องเข้าใจว่าในฐานะเพื่อนบ้านที่ย้ายประเทศกันไม่ได้ จะอีกกี่ปีหรือกี่เดือนในอนาคต สถานการณ์ต้องทุเลา เพราะว่าคนชายแดนสองฝั่งต่างเดือดร้อน การปะทะกันต้องสิ้นสุด ถ้าเราปล่อยให้เด็กได้รับความเกลียดชัง วันหนึ่งเมื่อเขาโตขึ้นไปนะคะ สิ่งนี้จะอยู่ในใจ และอาจจะส่งผลต่อวิธีคิดของเขาในอนาคตได้ ผู้ใหญ่อาจสอนให้เกลียด แต่หนูๆโปรดจำไว้นะคะว่าอีกฝ่ายที่เราไม่รู้จักก็มีพ่อแม่มีชีวิตเหมือนกับเด็กๆทุกคน อย่ามองใครไม่ใช่มนุษย์ อย่ามองเขาเป็นอื่น อย่าให้ความเกลียดชังครอบงำเราและลุกไปก่อเหตุตัดสินใจอะไรผิดพลาด นี่คือภัยร้ายออนไลน์ที่ต้องระวังไว้ด้วย ไม่เพียงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ แต่รวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ TCWI หรือ Thailand Cyber Wellness Index ดัชนีชี้วัดสุขภาวะดิจิทัล อยากชวนคุณมารู้เท่าทันโลกออนไลน์ เข้าใจพฤติกรรมดิจิทัลของตนเอง ผ่านสถิติที่เข้าใจง่าย เพราะภัยไซเบอร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และความรู้เท่าทันคือก้าวแรกของความปลอดภัยสำหรับคุณและคนรอบข้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ตอนต่อไปค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ